นี้ค่ะ Miss Teen Thailand
มาแล้วว่าเป็นเวทีที่แบบประกวดเด็กน้อย
ค่ะ ค่ะ
เนาะมัธยมอะไรเนี่ยที่ความสวยยังไม่แตกพลานเท่าไหร่
ค่ะ ใช
แล้วพอ่เข้ามาในวงการความสวยก็จะแตกพลานสะพรั่งเลยทีเดียว
ไว้ธรรมชาติ ไว้ธรรมชาติ สวยธรรมชาติเวทีนี้
ถูก อย่างมินเนี่ยยังไม่ได้เห็นเขาโครงความสวยเลยตั้งแต่ประกวดรุ่นพี่ก็จะมีน้องเชียร์
ค่ะ
น้องมะนาวสอนศิลป์
เออ ค่ะ
เนี่ยก็จะไล่ไล่ไล่รุ่นกันมานะคะยังมินเนี่ยเราจำไม่ได้ว่าหน้าตอนมินประกวดเป็นยังไงแต่เชียร์เราจำติดตาเลยผมซอยสไลด์แล้วชี้ออกเงี้ย
เออ ใช่ เชียร์จำได้ เราจำได้นะ แล้วก็เหมือนสะดุดบนเวทีด้วย
อ่า
เราจำได้ คือตอนแรกยังคิดในใจเลยเฮ้ยปีนั้นเหมือนเอาง่ายๆเชียร์ยังดูยังไม่เป็นสาวยังดูเงงงะดูแบบเด็กๆอยู่ยังธรรมชาติดูประดิษฐ์ตัวไม่เป็นว่าจะต้องเดินยังไงสวยไง
อ่า ฮะ อืม
จะเดินจะสะดุดล้มบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขารับประกวดยังอายุน้อยอยู่เลยกบอายุแค่15ถึงกี่ปี20 ปี
ค่ะ ประดิษฐ์ไม่เป็นไงต้องบอกว่าคือเด็กรุ่นเนี้ยคือประดิษฐ์ไม่เป็นใช่ไหมคะแล้วปรากฏว่าได้ตำแหน่งไปเราบอกหูยตอนแรกพ่อเตี่ยคือนั่งดูอยู่ที่ครอบครัวหูยคนนี้มันได้ได้ไงเนี่ยเดี๋ยวเชียร์
ถูก ค่ะ ฮะ ไม่สวยเลย
ไม่สวยเลย
ผมชี้อย่างเงี้ยเทรนตอนนั้นอะผมสไลด์แล้วชี้ออกเงี้ย
ใช่ ค่ะ แต่ด้วยความที่เราก็ว่าออกพอเรามองไปนะ คือด้วยความที่น้องเป็นธรรมชาติ
ใช่เขาถึงบอกว่ากรรมการจะต้องตาแหลมมากๆเพราะฉะนั้นกรรมการที่ไปนั่งต้องมีวัยวุฒิคุณวุฒิแล้วก็สายตาที่เฉียบคมจะได้มองเห็นว่าอีเด็กคนนี้ที่มันยังเป็นกระโปโลอยู่เนี่ยมันจะสวยได้ยังไงในอนาคต
ค่ะ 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 มันคือน่าจะพัฒนาได้ยังไงไปทำนั่นทำนี่เล่นละครแล้วคือสามารถที่จะมาเป็นเล่นเป็น
ถูก
นางเอกละคร
ถูกไง
ต่อได้นั่นเองนะคะ มานี่เลยดีกว่าถามในฐานะของคุณพี่ ถ้ามีเนี่ยคือปีประมาณ
จ้ะ
2006 ผ่านมากี่ปีละ
ก็ 7 ปีละ7 ปีผ่านมา
7 ปีแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้น้องมีนเนี่ยมาเชิญชวนน้องๆดีกว่านะคะ รวมถึงอัปเดตผลงานของตัวเองด้วยนะคะ ว่าตอนนี้ละครไปถึงไหนแล้วสำหรับซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะ
ค่ะ
นะคะค่ะ
นี้เสื้อผ้าหน้าผมสวยเป๊ะขนาดนี้มาทำอะไรเอ่ย
อ๋อวันนี้ก็มาถ่ายรูปค่ะเป็นการโปรโมท Miss Teen Thailand ค่ะ
ในฐานะเป็นรุ่นพี่เป็นไงบ้างวันนี้กลับมาต้องเตรียมประชาสัมพันธ์ให้น้อง
ค่ะ รู้สึกว่าเราก็กลับมาทุกปีนะคะก็เป็นเหมือนครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลับมาเหมือนมาเยี่ยมบ้านแล้วก็มาปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่จัดการประกวด Miss Teen Thailand ค่ะปี รุ่นมินก็เป็นรุ่น 2006 อันนี้ก็ 2013 แล้วค่ะก็นับเอาเอง
ๆนับนิ้วแล้วตกใจ
นับนิ้วจริงๆ
ตกใจไหมว่าผ่านมา
จริงๆมินก็แบบว่าชอบแซวกันอะไรอย่างเงี้ยเวลาเจอพวกพี่เชียร์อะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าโอ้ไม่ teen แล้วแหละอะไรเงี้ยพวกพี่เชียร์ก็จะแบบอันนี้เป็น adult แล้วอะไรเงี้ย ใช่ค่ะ
แบบแล้วแบบคิดว่าหวังว่าน้องๆที่จะเข้ามาปีนี้จะแบบต้องการให้เป็นยังไงบ้าง
ก็ สำหรับน้องๆที่มีความสามารถแล้วก็กล้าแสดงออกนะคะเวทีนี้ก็เป็นอีกเวทีหนึ่งที่ จะทำความฝันของน้องๆให้เป็นจริงได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ตัวน้องๆเองค่ะมันก็เป็น เขาเรียกว่า เป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้ในห้องเรียนก็ถ้าใครสนใจก็ลองเข้ามาประกวดดูค่ะเพราะว่าไม่เสียหายอะไรเพราะว่ามาก็ไม่มีอะไรเสียหายนอกจากจะได้ประสบการณ์ที่เจอเพื่อนๆแล้วเข้ารอบได้มาเจอใครแล้วอย่างน้อยเราก็ได้แสดงความกล้าถึงไม่ได้รางวัลกลับไปเราก็ถือว่าได้ประสบการณ์เข้าไปค่ะ
ส่วนตัวของมินเนี่ยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้มีได้รับอะไรบ้าง
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ของมินเหรอคะมินก็โตขึ้นจากแบบ แต่ก่อนก็คงเป็นเด็กที่แต่งตัวไม่เป็นแล้วก็ ใส่ส้นสูงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนกับว่าเวทีนี้มันเป็นเวทีที่เหมือนเด็กที่กำลังก้าวเข้าสู่วัยกำลังเป็นสาวอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาก็จะมีการสอนให้ แต่งหน้าเองสอนแบบมีอะไรสนุกๆให้เราทำเยอะค่ะก็อย่าปิดกั้นตัวเองเนาะมาลองดูค่ะ
แล้วตอนนั้นประกวดว่าอยากได้รถอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ค่ะตอนนั้น <laughs> ตอนที่มินอยากประกวดมินไม่ได้คิดอะไรหรอกค่ะมินไม่ได้อยากแต่งหน้ามินไม่ได้อยากกล้าแสดงออกมินอยากได้รถค่ะ
อยากได้ของรางวัล
อยากได้ของรางวัลอยากได้เงินคือเรารู้สึกว่าเรามามันไม่เสียหายอะไรอะค่ะใช่คือวันที่มินมามินก็ไม่ได้แต่งตัวเต็มมากแต่คือใจอยากมาก็เอาใจมาก่อน
ครับ อืม น้องๆหลายๆคนอยากประสบความสำเร็จเหมือนกับมีอะไรเงี้ยมีอะไรจะสอนน้องๆหรือบอกน้องๆบ้างไหมเอ่ย ประสบความสำเร็จ
คือมินคิดว่าอย่างแรกอะใจต้องมาก่อนคืออย่างตอนที่มินมามินก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรแต่ว่าเราเชื่อว่าเราอยากเต็มที่เราทำทุกอย่างได้อะไรเงี้ยเราไม่ปิดกั้นตัวเองเราอยากลองอะไรใหม่ๆแล้วก็
ครับ
มันก็เป็นอีกก้าวหนึ่งที่เราจะโตขึ้นมาแล้วก็ได้เห็นโลกกว้างมากขึ้นจากที่เราเคยมีอยู่อะค่ะแล้วก็มันก็เป็นเวทีระดับประเทศเพราะฉะนั้นมันก็คงให้อะไรกับเราเยอะ
สุดท้ายเชิญชวนให้
อ่าเชิญ
ค่ะยังไงก็ขอเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะเข้ามาประกวด Miss Teen Thailand ปีนี้ด้วยค่ะ 2013 แล้วก็สำหรับใครที่คิดว่าตัวเองมีความสามารถกล้าแสดงออกก็เชิญเข้ามาประกวดกันเยอะๆเลยค่ะ
ขอถามนิดนึงหลายๆคนคิดถึงมากเลยตอนนี้ ซินเดอเรลล่าค่ะ
ตอนนี้ซินเดอเรลล่าเหรอคะถ่ายประมาณได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะใช่ก็จริงๆก็
ถ่ายทำนานมากเลย
ละครละเอียด
อ่า
<laughs> เพราะว่าเรื่องนี้เรามีถ่ายที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยแล้วก็
อืม
เราค่อนข้างจะให้ความละเอียดคือบางซีนที่เรารู้สึกว่ายังไม่ดีพอเราก็ถ่ายใหม่ คือเพื่อความสนุกของคุณผู้ชมเราไม่ปล่อยให้พลาดค่ะใช่เราก็จะทำเต็มที่
อืม ถ่ายใหม่นี่เยอะไหมครับหลายซีนไหมแล้วอะ
หลายซีนก็มีจำนวนหนึ่งค่ะไม่ได้เยอะมากแต่คือเรามีเหตุผลในการถ่ายคือทุกๆซีนเราก็จะทำเราปั้นออกมาให้ได้ดีที่สุดแล้วก็คือเราทำงานกันแบบตั้งใจอ่ะใช่ทั้งตัว พี่นิดเองก็ลงมาทำบทดูบทเองควบคุมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่ปลาก็กำกับแบบเหมือนแบบค่อยๆทำเพราะว่าเรื่องนี้เราก็ค่อนข้างมีนักแสดงใหม่เยอะแล้วก็ คือพอเราได้บทเนี่ยเราก็ทำเต็มที่แล้วก็ช่วยกันตีความแล้วก็เล่นออกมาในแบบที่ผู้ใหญ่ต้องการค่ะ
น่าจะแบบ comedy น่าเริ่มชินหรือยังครับก็แบบ
สนุกนะกลายเป็นก็สนุกค่ะเรื่องนี้ก็เป็น
เรื่องของเรา
comedy เรื่องแรกของมินแล้วก็คิดว่าน่าจะสนุกคนน่าจะได้เห็นอะไรที่แปลกๆแล้วก็น่าจะใกล้เคียงชีวิตจริงมากขึ้นกว่าที่เคยเห็นมินมาก่อนค่ะ
อืมแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ดูกันสักทีหนึ่งเอ่ย
อันนี้ต้องแล้วแต่ผู้ใหญ่ค่ะใช่มินยังไงก็ได้ค่ะ
อืมอืมครับผม
โอเคเห็นช่วงนี้ผอมลงอีกแล้ว
อื
ทำอะไรมา
ไม่ได้ทำอะไรมาช่วง
ไป fit and firm ที่ไหนมาเตรียมถ่ายแบบอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
<laughs> ไม่ช่วงนี้ก็ผอมลงเพราะว่าจริงๆอาจจะเป็นนอนน้อยด้วยมั้งคะแล้วเหมือนวิ่งเรียนวิ่งงานจะสอบแล้วอาทิตย์หน้าใช่ก็บางทีก็มีลืมทานข้าวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โดนคุณแม่ดุเหมือนกันใช่
วันข้าวอย่างนี้มีคนอื่นหนุ่มๆนี้เป็นห่วงบ้างหรือเปล่า
อ๋อไม่มีหรอกค่ะมีคุณพ่อเนี่ยแหละค่ะโทรมาบอกว่าทานข้าวหรือยังตลอดเวลาเพราะว่าเขาจะรู้ว่าเหมือนเราวิ่งงานวิ่งเรียนตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะเป็นห่วงเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษ
ตัวเราเองก็มองว่าเราก็ผอมลง
ใช่คือเราก็รู้ตัวว่าเราผอมลงเพราะว่าแก้มอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็หายไปแต่ว่า
อยากจะขึ้นน้ำหนัก
ใช่มีพยายามทานนะคะแต่บางทีมันลืม ใช่
ไม่เหมือนกัน
เออใช่คือจริงๆถ้ามีโอกาสทานก็คือพยายามจะทานเหมือนกัน
อืมอืมนะ
แต่บางทีก็แบบคิดนู่นคิดนี่ก็แบบลืมทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อัปเดตผลงานตอนนี้
ก็ตอนนี้กำลังถ่ายซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะค่ะใช่แล้วก็
เรื่องเดียวเลย
ใช่ก็รอเปิดอีกเรื่องหนึ่งค่ะใช่
หลายคนเชียร์ว่าเมื่อไหร่จะมีละครคู่กับพอสอีกสักทีหนึ่ง
อันนี้แล้วแต่ทางผู้ใหญ่ค่ะใช่
มีติดต่อเข้ามาบ้างยังครับผม
จริงๆก็มีคุยกันไว้แต่ว่ามันยังไม่มีเป็นรูปร่างเท่าไหร่นี้ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ทางช่องเลยค่ะ
ยินดีใช่ไหมครับได้ร่วมงานกับพอสอีกครั้งนะไม่กลัวจะเป็นแบบกระแสอีกอะอะไรอย่างงี้
โอ้ยินดียินดีเลยค่ะ มันก็เป็นอยู่แล้วป่ะคะใช่
เออเออ
ค่ะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
เออไม่ซีเรียส
คือเรียกว่าตอนนี้ก็ happy เหมือนคุยกัน happy
ก็เราก็ปกติอะค่ะเจอกันแล้วเราก็คุยกันอะไรเงี้ยค่ะเวลามีโอกาสได้ร่วมงานกัน
อืม
ใช่ทุกอย่างก็อยู่บนความเหมาะสม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่
อืม
นะคะน้องมีนนะคะก็ตอนนี้บอกว่าละครเรื่องซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะนะคะตอนนี้ 50% แล้ว
อ่า
สำหรับใครรอดูน่าจะเป็นปลายปีนี้น่าจะได้ดูกัน
โอ้โห